Star Scoop ย่างเข้าสู่เดือนธันวาคม ลมหนาวก็เริ่มโชยมากันแล้ว หลายคนคงอยากจะไปสัมผัสอากาศสดชื่นดีๆกัน แบบนี้เหล่าซุปตาเขาคิดอยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวในเมืองไทยที่ไหนกันบ้าง
หน้าหนาวในเมืองไทยนึกถึงที่ไหนคะพี่
ก็ถึงเชียงใหม่ครับผม
เชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่
กระบี่อะไรเงี้ยอยากไปกระบี่ไปพักผ่อนไป เออชิลๆตอนหน้าหนาวอะไรเงี้ยค่ะ ก็น่าจะ work ค่ะ
เนี่ยอยู่กรุงเทพ ห้างโล่งมาก อากาศดีๆ ผมเดิน <laughs> อยู่ที่ตรงลานปาร์คพารากอนเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีลมเย็นๆเลยแบบนี้ครับคงอยู่แถวนั้น
เชียงใหม่ <laughs> ไม่เคยไปหรอก แต่ว่าเห็นเขาว่ากันหนาว <laughs> ก็เลยนึกถึงฮะ
ภูกระดึงค่ะ
ต้องขอถามสักหน่อยว่ามีอะไรให้ประทับใจกันบ้างกับสถานที่ในเมืองไทยที่อยากไป
มีมนต์เสน่ห์อย่างไรที่ทำให้เรา
เชียงใหม่เนี่ยเป็นเป็นเมืองที่ผมค่อนข้างคุ้นเคยนะครับเพราะว่า ไปทำงานบ่อยด้วย แล้วก็เคยนะครับไปฝึกงานอยู่ที่นู่นนะครับคือเสน่ห์ของความเป็นเมืองเชียงใหม่ด้วยน่ารักด้วย แล้วก็นอกเมืองก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะครับ
หนูว่ามันชิลๆดีอ่ะมันแบบ มัน สบายๆไม่ต้องแบบไม่ต้องเร่งรีบ
ด้วยความเป็นธรรมชาติที่ที่เขายังไม่ค่อยโดนแบบ สังคมเมืองเข้าไปเท่าไหร่อาจจะมีบ้างแต่ว่าก็จะมีหาดบางหาดที่ออมคิดว่าโอ้ยังยังคงความเป็นธรรมชาติได้ได้ดีมากแล้วก็ สวยอ่ะสำหรับออมคือสวยแบบแบบจับใจเลยอะค่ะ
มันอาจจะเป็นจุดศูนย์รวมของของคนกรุงเทพในปัจจุบันด้วยไหมครับผมรู้สึกว่ามันเวลามีอะไรก็จะไปที่เนี่ยมันจะมีครบทุกอย่างด้วยความที่แบบมันสะดวกสบายมากขึ้นมีรถไฟฟ้าด้วยมีอะไรแบบนี้ด้วยครับคงเลยนึกถึงในกรุงเทพตรงเนี้ย
เพราะว่าแบบไปแล้วแบบฟินมากเราก็อยากไปเหมือนกันครับผมถ้ามีโอกาสนี่อยากไปเที่ยวอยู่เหมือนกันนะฮะ
ถึงแม้จะไม่เคยไปนะคะแต่คือคำล่ำลือของเขาเนี่ยเยอะมากการปีนภูกระดึงนะคะใครที่พิชิตยอดภูกระดึงได้ถือว่าเป็นสุดยอดคนเลยทีเดียวนะคะและเขาบอกว่าการไปภูกระดึงเนี่ยใครปีนไปถึงสูงสุดได้เนี่ยได้แฟนกลับมาด้วย จริงต้องลองไปดูนะคะหน้าหนาวค่ะ
อากาศหนาวๆก็มักจะนึกถึงไออุ่นจากใครสักคนแหมแบบนี้อยากจะได้ไออุ่นจากซุปตาคนไหนกันบ้างคะ
อยากชวนซุปตาคนไหนไปร่วมสัมผัสไอหนาว
ชวนณเดชน์ละกันครับเพราะว่าผมก็ <laughs> คือความจริงแล้วกับเพื่อนๆในกลุ่มส่วนใหญ่ก็จะอย่างเช่นมาร์กี้หรือหมากเงี้ยโอเคได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันด้วยกันบ้างแต่ว่ากับณเดชน์ยังไม่ได้ไปครับผม
อยากชวนแก๊งล่มค่ะ เพื่อนๆสี่หัวใจ ไปด้วยกันน่าจะสนุกดีค่ะเพราะว่าเราเราอยู่กรุงเทพเราทำงานมันมันชีวิตมันเร่งรีบมันต้องนู่นต้องนี่เราต้องไปนู่นต่ออ่ะกินข้าวกันเดี๋ยวเธอต้องไปงานเดี๋ยวฉันต้องไปนู่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากแบบ สบายๆอะไม่ต้องรีบตื่น ตื่นเสร็จแล้วไปนั่งกินข้าวกินกาแฟกินอะไรอย่างเงี้ยสบายๆกันบ้าง
ติ๊นาก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกันนานอะไรเงี้ย ล่าสุดที่ไปถ่ายหนังด้วยกันนะก็ช่วงนั้นก็หน้าหนาวก็เอ่อไปจังหวัดน่าน แต่ครั้งนี้ ชวนไปแถวทะเลบ้าง
พี่พอลล่าครับใช่ตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ก็ถ้าเกิดมีโอกาสไปแบบว่าสัมผัสลมหนาวด้วยกันก็ก็น่าจะไป ไปกับพี่เขา
พิปปั๊บโปเตโต้ไม่ได้พิศวาสนะ <laughs> ไปร้องเพลงคือให้พี่ถ้าพี่เขามีแบบว่าคอนเสิร์ตที่นั่นอะไรอย่างนี้เราก็อยากไปดูเขาครับ
พี่มิวค่ะ หญิงแต้วค่ะ ชวนไปยอดภูกระดึงด้วยกัน
อากาศหนาวบางทีก็ทำให้สุขภาพเราย่ำแย่ได้เหมือนกัน จะมีวิธีดูแลตัวเองกันอย่างไรกันบ้างคะ
สุดท้ายนี้ฤดูหนาวต้องดูแลตัวเองอย่างไรบ้างคะ
เรื่องของการใส่เสื้อผ้าให้หนาพอที่จะ ให้ความอบอุ่นกับเราได้ตอนนอนนี่ก็สำคัญมากๆเพราะว่า คือนอนบนเตียงมันใช้เวลาระยะเวลานานนะครับหกเจ็ดชั่วโมงบางทีเรานอนหลับไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าร่างกายเราปรับเปลี่ยนอุณหภูมิมากแค่ไหนพอตื่นขึ้นมามันอาจจะไม่สบายได้อะไรเงี้ย
ดูแลผิวพรรณนิดนึงเพราะว่าเอ่อเรา เราอยู่กับอากาศร้อนอะมาเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาผิวเวลาอากาศหนาวเนี่ย ผิวเราอาจจะแบบปรับสภาพไม่ค่อยทัน ก็ต้องดูแลทั้งผิวหน้าผิวตัวนิดนึง
จริงๆก็ต้องควรดูแลตัวเองเราเป็นผู้หญิง แล้วออมก็เป็นคนแบบผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เออก็อาจจะเป็นเรื่องการทาโลชั่นทามอยเจอไรเซอร์ที่บำรุง แล้วก็บางทีเราอาจจะเผลอแบบปรับอุณหภูมิน้ำอุ่นให้มันร้อนมากไปอะไรเงี้ย บางทีมันก็อาจจะทำให้ผิวเราเสียแต่เราอุ่นนะ แต่ผิวเราเสียอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องก็ต้องระวังอะไรอย่างงี้ดีค่ะ
เขาเรียกว่าใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดมากยิ่งขึ้นครับอาจจะมีเสื้อหนาวติดตัวหรือว่าถ้าเกิดกลัวว่ามันเยอะไปก็ผ้าพันคอครับอย่างผมเองเนี่ยเป็นเป็นอาชีพที่ต้องใช้เสียงเยอะบางทีเนี่ยอาจจะมีผ้าพันคอนะคอยติดตัวไว้อันหนึ่งนะครับแล้วก็ดื่มน้ำอุ่นให้เยอะนะครับ
ใส่เสื้อให้มันแบบหนาๆหน่อยละกันนะครับผมก็คือถ้าป่วยขึ้นมานี่จะจะหายมันก็ใช้เวลาเหมือนกัน เราก็กันไว้ก่อนดีกว่านะครับผมก็อาจหรือว่าอาจจะเป็นกินยากันไว้ก่อน หรือว่าทางที่ดีก็คือ ใส่ผ้าดีๆผ้าหนาๆละกันครับ
เขาเรียกว่าต้องโบกครีมเลยนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยการที่ผิวแตกลายขาหรือแขนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยนะคะ ผู้หญิงจะไม่ชอบการที่แตกเป็นขุยๆเนี่ยต้องดูแลรักษาผิวนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าใครที่ชอบอาบอาบน้ำอุ่นนะคะ ก็ต้องขอให้ลดละกันช่วงหน้าหนาวเนี่ยยิ่งผิวจะแห้งนะคะไงก็สู้น้ำเย็นไปด้วยกันนะคะ
แล้วหน้าหนาวของคุณผู้ชมล่ะคะเป็นอย่างไรกันบ้าง เป็นฤดูแห่งการท่องเที่ยวก็ขอให้ดูแลตัวเอง สุขภาพกายและใจสดชื่นกันนะคะ